สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพุธที่สามสิบเดือนสิงหาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยพูดถึง ว่าที่รัฐมนตรีสองคนด้วยกัน ดังๆทั้งนั้นแหละครับแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยเอ่ยชื่อไปก็รู้ปั๊บเลย เอาแค่ชื่อที่คุณเปลวให้ไว้ก็รู้แล้วว่ากำลังหมายถึงใครนะครับ คุณเปลวให้ชื่อว่าอย่างนี้ครับ สมุหกลาโหม คลังแสง ไม่ต้องบอกก็รู้นะครับว่ากำลังพูดถึงใครอยู่ เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ พรรค เพื่อไทย เงียบเฉามาตั้งเก้าปีแล้วนะครับตอนนี้ก็กลับมาแดงเจิดจ้าขึ้นอีกครั้งหนึ่ง คึกคักคราคล่ำไปด้วยผู้คนแล้วก็เสียงหัวเราะพูดจาสัพยอกหยอกล้อสดใสกันทั้งสสทั้งว่าที่พนะท่านทั้งหลายเนี่ย ทั้งเข้าทั้งออกขวักไขว่ไปหมดนะครับบ้างก็ล้อมหน้าล้อมหลังแสดงความยินดีกันบ้างก็ฝากเนื้อฝากตัว ลิฟต์เนี่ยถูกกดขึ้นกดลงจนสลิงเนี่ยท้อเลยนะครับ บางทีก็นึกอยากจะบอกเหมือนกันว่าแม่กูอยากจะขาดสักผึ่งหนึ่งเถอะ ไอ้กลิ่นหอมอำนาจโชยตลบเคล้าเสียงประจบสอพลอเยินยอกันแบบไม่ขาดสาย นี่เป็นที่พรรคเพื่อไทยเขา ส่วนณที่ระโหฐานอีกแห่งหนึ่ง Royal Suite ชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ ทักษิณนักโทษเทวดายังคงเร้นกายอยู่ที่นี่นะครับชนิดที่แพทย์เนี่ยก็ตอบไม่ได้เหมือนกันว่าจะหายป่วยเมื่อไหร่ จะมีตัวออกไปปรากฏให้เห็นเป็นบุญตากันได้หรือไม่และเมื่อไหร่แพทย์ตอบไม่ได้ครับ อย่างอุ๊งอิ๊งเข้าเยี่ยมพ่อเมื่อวานนี้เป็นวันที่สองเนี่ย นักข่าวก็รุมถามด้วยเสียงแซงห่วงใยนะครับ อุ๊งอิ๊งครับอาการคุณพ่อเป็นยังไงบ้างครับ อุ๊งอิ๊งก็ตอบกลับมาบอกว่าอ่อนเพลียค่ะดูท่านเนี่ยไม่สดชื่นเหมือนเดิมเห็นว่าท่านเครียด นักข่าวก็ถามว่าแล้วเรื่องขอพระราชทานอภัยโทษล่ะครับทางครอบครัวเนี่ยจะมีการดำเนินการยังไง อุ๊งอิ๊งก็ตอบว่าเป็นดุลพินิจของคุณพ่อนะคะจะจัดทำเมื่อไหร่ก็ให้คุณพ่อเป็นคนจัดการเลยค่ะ นี่เป็นฉากที่โรงพยาบาลตำรวจนะครับทีนี้ ตัดฉากไปที่ระโหฐานอีกแห่งหนึ่งณเรือนจำกลางคลองเปรมหรือคุกลาดยาวณที่นั่น สองนักโทษจำคุกสี่สิบแปดปีอย่างบุญทรงเตริยาภิรมย์กับนักโทษคุกสามสิบหกปีอย่างภูมิสารผล รัฐมนตรีว่าการและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ผู้ยอมทุจริตขายข้าว จี ทู จี เกรับใช้นโยบายทักษิณคิด ยิ่งลักษณ์ทำในคุกมาตรฐานเดียว จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่อยมา ณที่นั่น ทั้งสองคนนี้ กำลังนั่งเศร้าผอมซูบเซียวไปหมดนะครับ หัวเงี้ยขาวโพลนเลยวันๆก็ตาเหม่อลอยชะเง้อรอ รอว่าวันนี้เนี่ยจะมีเจ้านายมีสสพรรคพวกเพื่อนฝูงคนไหนเนี่ยมาเยี่ยมประโลมใจกันบ้างหรือเปล่า จะได้พอให้คลายเหงาแล้วก็ได้ข่าวคราวจากโลกภายนอกบ้างไหมเนาะรอ โลกลืมเนี่ยไม่เจ็บปวดหรอกครับ รับใช้ชนิดยอมขายชีวิตให้เจ้านายลืมก็ไม่เจ็บปวดเหมือนกัน แต่ที่สะใจเนี่ยคือกูนี่แหละ กูเองเนี่ยตาบอดเองเลือกนายใจบอดเอง บุญทรงเนี่ยนะครับจากโทษ สี่สิบแปด ปีไม่หนีครับไม่หนีโทษไม่หนีทัณฑ์ จนได้เลื่อนชั้นเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมแล้วก็ได้รับพระราชทานอภัยโทษในวันสำคัญสำคัญมาสองรอบแล้วนะครับตอนนี้ โทษจาก สี่สิบแปด ปีเนี่ยเหลือจำคุก สิบ ปี นั่นแปลว่าบุญทรงเนี่ยจะได้รับอิสรภาพออกจากคุกวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนนักโทษภูมิสารผล จากโทษจำคุก สามสิบหก ปีก็เป็นนักโทษชั้นเยี่ยมเหมือนกันนะครับได้รับพระราชทานอภัยโทษสองรอบเช่นเดียวกัน จาก สามสิบหก ปีเหลือโทษจำคุก แปด ปีจะพ้นโทษออกจากคุกวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเหลืออีกสองปีก็จะได้ออกแล้วนะครับ ก็อ่ะเล่าสู่กันฟังครับเชิงนิทัศน์อุทาหรณ์ก็แล้วกันนะครับ คือในแง่ระหว่างคำว่าทาสคำว่าไพร่ คำว่าขี้ข้ากับคำว่ารับใช้ในทุนคำว่าสสในยุคนี้เนี่ย มันมีความหมายสามารถใช้แทนกันได้นะครับเห็นเขาบอกว่าครม.เศรษฐาเนี่ยจัดสรรกันลงตัวแล้ว สามสิบห้าบวกหนึ่งตำแหน่งแล้วไม่ใช่หรอครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยหลังตรวจสอบคุณสมบัติแต่ละรายแต่ละรายครบแล้วคงได้นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายนะครับคิดว่าไม่เกินกลางเดือนกันยายนนี่แหละ ประเทศไทยเราน่าจะได้รัฐบาลใหม่เนี่ยเข้ามาบริหารสืบต่อจากรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ส่วนใครเป็นใครบ้างเนี่ยฟังแล้วเวียนหัวนะครับไม่รู้ว่าจะเชื่อโผไหนดี ไม่อยากพูดถึงครับเดี๋ยวรอให้ประกาศชัดๆออกมาก่อนเลยแล้วค่อยรวบยอดคุยกันรวดเดียวเลยดีกว่านะครับแต่ว่าที่พูดกันมากณวันนี้เนี่ย เห็นบอกว่ามีอยู่สองคน คนแรกคือนายสุทิน คลังแสงมีข่าวว่าจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับย้ำว่าว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับกับอีกคนหนึ่งคือนายพิชิตชื่นบานเจ้าตำนานทนายถุงขนมนั่นแหละครับจำได้ใช่ไหมครับ คนนี้แหละคนนี้แหละพิชิตชื่นบาน รายของนายสุทินเนี่ยเขาพูดกันว่าทหารเขาจะยอมให้พลเรือนไปนั่งว่าการกระทรวงกลาโหมเหรอครับ ผมก็มีคำถามกลับเหมือนกันว่าแล้วมีรัฐธรรมนูญมาตราไหนหรือเปล่าที่เขาห้ามพลเรือนไม่ให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ไม่มี ถ้าเกิดเราไปตั้งแง่เกี่ยงงอนกันนักเนี่ยก็เรียกนายพลสุทิน คลังแสงซะก็หมดเรื่องนะครับอย่างสาธารณสุขใครไปเป็นรัฐมนตรีจะเป็นหมอหรือไม่เป็นหมอก็ช่างนะครับแต่ทุกคนเขาเรียกหมอหมดแล้วอย่างนายอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยเห็นเรียกว่าหมอหนูกันทั้งเมืองเลย จะปฏิวัติกองทัพจะปฏิวัติระบบราชการกันไม่ใช่หรอครับมันก็ถูกแล้วนี่ครับ ให้ราษฎรเต็มขั้นอย่างนายสุทินเนี่ยไปนั่งเป็นว่าการกระทรวงกลาโหมถ้าไปจริงเนี่ย ผมว่าดีทั้งสองฝ่ายซะด้วยซ้ำไปนะครับ ระบบทหารก็วางตนเป็นชนชั้นหนึ่งนักการเมืองก็วางตนเป็นชนชั้นหนึ่งถ้าซ้อนกันเป็นชั้นๆแบบขนมชั้นเนี่ยมันก็อร่อยดีนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาไม่ว่ายุคไหนสมัยไหนเนี่ย ทั้งสองฝ่ายคือต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้มันก็เลยซ้อนแบบกดทับเอาไว้อย่างนั้นแหละก็เลยเขม่นกันในเชิงที่ว่าต่างก็ถือชนชั้นกัน จนมีขบวนการมุ่งทางล่มชาติล้มสถาบันเนี่ยจับเอาจุดนี้ไปเป็นช่องในการสอดแทรกขึ้นมาแล้วก็ต่อกลิ้มปั่นหัวสามฝ่ายคือฝ่ายทหารฝ่ายนักการเมืองแล้วก็ฝ่ายประชาชนเนี่ยให้เกลียดชังซึ่งกันและกัน ผ่านวาทกรรมเช่นทหารมีไว้ทำไม หรือวาทกรรมเช่นทหารผลาญชาติหรือเช่นทหารมีไว้ปราบประชาชนบ้างทหารเอาไว้ปฏิวัติบ้างอะไรบ้างต่างๆนานา จนทุกวันนี้เนี่ยนะครับทั้งเกลียดชังทั้งชิงชังฝ่ายการเมืองก็พยายามตรวจสอบงบของกองทัพพยายามตัดงบของกองทัพใครสักคนเคยเป็นทหารมาแต่ชาติไหนก็ไม่รู้ครับพอก่อเรื่องไม่ดีขึ้นมาขบวนการปั่นให้แตกแยกเนี่ยก็จะใช้คำว่าอดีตทหาร ชอบใช้คำนี้กันจริงๆนะครับอดีตทหารไปทำเลวระยำที่นู่นที่นี่แล้วก็ประโคมเป็นข่าวขึ้นมาทันทีนี่แหละครับมันเลยเกิดช่องว่างระหว่างการเมืองกับการทหารขึ้นมาปั่นกันจนพรรคการเมืองหลายๆพรรคเนี่ยก็พลอยบ้าจี้ออกนโยบายคุมกำเนิดกองทัพไปด้วย ก็ดูสิครับจะเลิกการเกณฑ์ทหารบ้างจะลดกำลังพลบ้างจะยุบกอรมนยุบกองบัญชาการทหารสูงสุดจะลดนายพลบ้างอะไรบ้าง ไม่ต้องซื้อเรือดำน้ำกันละใช้เรือประมงแทนบ้างเอางบไปซื้ออาวุธเนี่ยไปช่วยชาวบ้านดีกว่าบ้าง ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันเกิดจากอคติและความเกลียดชังประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ข้อเท็จจริงควรจะพิจารณามันมีแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแหละครับทั้งหมดเนี่ย เหตุใหญ่มาจากคนการเมืองไม่เข้าใจไม่เข้าถึงการทหาร และขณะเดียวกันเนี่ยการทหารก็ไม่เข้าใจและเข้าไม่ถึงคนการเมืองเหมือนกัน โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยตอนที่ยังไม่ตั้งรัฐบาลเนี่ยนะครับปลองดองสมานฉันท์ก็เกลียดก็แอนตี้กองทัพเต็มสูบเลยจับมือกับก้าวไกลประกาศนโยบายเป็นปฏิปักษ์กับกองทัพ ฉะนั้นโอกาสดีกว่านี้เนี่ยไม่มีอีกแล้วนะครับที่การเมืองจะให้นายสุทินเนี่ยไปนั่งว่าการกระทรวงกลาโหม จะได้ซ่องเสพจะได้แลกเปลี่ยนความเห็นจะได้รู้แนวคิดแนวการทำงานซึ่งกันและกันนะครับระหว่างกองทัพโดยนายพลทหารกับรัฐบาลโดยนายสุทิน เมื่อพลเรือนกับฝ่ายบริหารกับทหารฝ่ายปฏิบัติการได้คลุกคลีได้เรียนรู้จนเข้าถึงปรัชญาแนวทางเป้าหมายและก็ภารกิจอันการเมืองควรจะรู้แต่ไม่ควรแพร่งพรายแล้วเนี่ยนะครับหลอมเข้าใจเป็นเนื้อเดียวแล้วก็ไปทิศทางเดียวกันได้แล้วเนี่ยนั่นแหละครับ แล้วคอยฟังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มีคำนำหน้าว่านาย และเคยเป็นครูบ้านนอกมาก่อนเนี่ยพูดจากปากจากใจเขาเองว่าทหารมีไว้ทำไมเนี่ย คุมกำเนิดกองทัพได้กับเสียอย่างไหนมันมากกว่ากันเนี่ยเลิกการเกณฑ์ทหารยุบหน่วยทหารนั่นทหารนี่ที่คิดกับที่เป็นจริงอย่างไหนมันใช่อย่างไหนมันไม่ใช่ กันแน่ ผมเข้าใจนะครับเข้าใจวัฒนธรรมและก็ความคิดของทหารเขา เขาหยิ่งเขาถือศักดิ์เขาถือตัวเขามองคนการเมืองคนไร้ยศด้วยชั้นความคิดหนึ่งมีระยะห่างในการคบหาต่างกับพวกเขาเอง แต่เอาละครับในเมื่อสังคมมันเปลี่ยนเนี่ยทุกคนทุกฝ่ายก็ต้องปรับกันกองทัพก็ลองเปิดใจครับให้นายสุทินเนี่ยเข้าไปนั่งเป็นนายในฐานะสมุหกลาโหมดูสักทีหนึ่งเถอะโอกาสนี้อาจจะช่วยหลอมความคิดต่างให้รวมเป็นทางสร้างสรรค์จรรโลงประสานงานรัฐบาลกับงานกองทัพให้เดินไปด้วยความเข้าใจกัน รัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยใครอย่าเข้าใจว่ารัฐบาลส่งคนเข้าไปใช้อำนาจทุบโต๊ะสั่งทหารให้ทำโน่นทำนี่นะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ พูดกันตรงๆเนี่ยตัวของรัฐมนตรีเข้าไปบริหารงานด้านธุรการและก็บริการกองทัพซะมากกว่าที่จะไปสั่งการหรือว่าไปบัญชาการชี้นิ้วให้ทำนู่นทำนี่ ดังนั้นเนี่ยดีแล้วครับผมสนับสนุนให้นายสุทินที่เคยด่ากองทัพ ได้เข้าไปกินนอนกับทหารด้วยตัวเองแอนตี้ไคลแม็กซ์ดีนะครับ อีกคนหนึ่งไม่พูดถึงก็ไม่ได้นายพิชิตชื่นบานทนายคู่บุญคู่บาปของทักษิณ ที่ถูกส่งมาเป็นรัฐมนตรีมือกฎหมายรัฐบาลจนวิจารณ์กันขลมอยู่ในขณะนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยฟันธงได้เลยครับไม่ผ่านรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยหกสิบเพราะว่าเคยถูกจำคุกมาแล้วเป็นเวลาหกเดือนโทษฐานหิ้วกล่องขนมยัดไส้เงินสด สองล้านบาท กะว่าจะติดสินบนผู้พิพากษาชั้นผู้ใหญ่ถึงในอาคารศาลฎีกาเหตุเกิดเมื่อวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับจำกันได้ใช่ไหมครับ ที่ถามกันว่าทำไมทักษิณต้องออกจากคุกไปนอนโรงพยาบาลก็นี่แหละครับไปทำคลอดโผครม.ที่ชั้นสิบสี่ของ Royal Suite พิชิตชื่นบานเนี่ยถึงได้ตูดบานก็เพราะว่าดันเข้ามานี่ยังไงล่ะครับ